เนี่ยอันนี้เป็นขวดเป็น
นี่ไง เห็นไหม
เบ้า
โอ้
ดูดูที่
เออ
ยเอ้ยกวางสั่งของยังมาเต็มไปหมดเลยนี่โอ้ยจะ
โอ้อะ เอาวาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวพี่สาวอะไรเตะหนู
ไม่เออเออเออเธอทับมือนะชาขอโทษค่ะลูกขอโทษค่ะโอ้ก็เนี่ยสั่งของมาเยอะเพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดนะดี
โหใครมันสั่งอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้คะ
พอ มันก็เลยออกไปซื้อของไม่ได้มันก็เลยต้องสั่งออนไลน์ไหนดูซิมีของใครบ้างอ๋อนี่ของพี่ ของพี่ นี่ของใครเนี่ยเอาของพี่เอง นี่ของอ๋อของเด็กจิ๋วทำไมมีของเด็กจิ๋วด้วยคะเออเออ
ขอโทษค่ะ
นี่อ๋อนี่ของสานี่ของพี่เขาก็มีนะสานี่ของนัชชา
นัชชา
นี่ของปาปาก็มีมีทุกคนเลยนี่นี่อ๋อ
อ่ะนั่นไง
พี่จำได้แล้วสาที่เธอบอกว่าเธอจะเอาหม้อหุงข้าวแล้วพี่สั่งให้ไง
เออนี่ไงกล่องใหญ่เลยค่ะ
เอออ่ะมาเดี๋ยวแกะหม้อหุงข้าวของสาก่อนเลยดีกว่า
แกะหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว
เออเพราะว่าสาเขารออยู่
สาวจะมองข้าวไปทำอะไรอ่ะ
หม้อหุงข้าวพี่สาเขาเสียตอนนี้ไม่มีข้าวต้องไปไม่มีข้าวกินเฮ้ย
ไม่มีข้าวกิน
เฮ้ย ไหน
ทำไมมันน้อยแบบนี้
อะ เดี๋ยวนะมันมันน้อย
Oh my god
มันอันเล็กมากเดี๋ยวนะ หม้อหุงข้าวเหรอเดี๋ยวนะ คือตอนที่สั่งอะ
เดี๋ยวนะคะแค่มูลสั่งภาษาอะไรคะทำไมมันเล็กขนาดนี้
ภาษาไทยเนี่ยค่ะ
จริง
ทำไมอันเล็กแค่นี้สา
เดี๋ยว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 พี่สาเอาไปหุงได้หุงทีละเม็ดโอ้โหเอาไปหุงทีละเม็ดนะคะหุงได้
โอ้ยน้อยเดียวเอง
อ๋อไหนมา
Oh my god
พี่แกะดูซิทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะนี่ไงเขาบอกว่าวัสดุชั้นดีแล้วในรูปมีสายไฟยื่นมาที่ก้นด้วยดูสิมันเหมือนของใหญ่มากเลยนะดูสิเอาตายแล้วดูนี่
เหมือนเป๊ะ แคมูลแคมูลเข้าใจผิดหรือโดนเขาหลอกกันแน่คะเนี่ย
เอออ๋อมีหน้าเพราะว่าแล้วทำไมมันถูกมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่คะกี่พันกี่หมื่น
ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบห้าสิบ
ใช่แม่ก็นึกว่ามันเซลล์ไงเออมันเป็นแบบ เซลล์พอดี flash sale ใช่ไหมแม่ก็กดเลยปรากฏว่ามันเป็นกล่องเล่นตุ๊กตาแน่เลยอ่ะ
นั่น โอ้ ยแคมู
อ่ะ
ล
สาเธอเอาไปให้ลูกเล่นละกัน
ไปหุงทีละเม็ดแล้วกันค่ะ
นี่
ที่บ้านใช้ใหญ่
เหรอนาชาแบบนี้หุงกินได้ไหมลูก
ไม่ได้
ว้า
ได้
ว อะไรเนี่ยอ่ะต่อไปละกันอ่ะเดี๋ยวแกะของนัชชาดีกว่านี่ของนัชชาหนูอยากได้ชุดเจ้าหญิงใช่ไหมสโนไวท์แบบที่
เฮ้ยชุดเจ้าหญิงอะไรดูฉันเอาไว้
กระโปรงบานใหญ่ๆเลยใช่ไหมนี่นัชชานี่เลยอันนี้เลยที่ป้ากวางสั่งให้นัชชานี่ไงโอ้โหนี่กระโปรงสีเหลืองยาวเหมือนจริงมากนัชชาดูนี่นี่นี่ป้ากวางสั่งแบบนี้ให้เลยดีไหม
กระโปรงบาน เฮ้ย ยาวมากนะชา อืม อยากได้ไหมเอายาวๆนะเปิดสิ
หนูชอบอยากได้ไหมเอายาวๆมายาวๆปี๊ดเลยอย่างนี้เลยนะแบบตรงนี้เป็นกำมะหยี่เหมือนสโนไวท์จริงๆเลย
ใช่ค่ะไหนคะก็มายีไหนอาจจะ
ไหนคะ เออ เออทำไมมันสั้นแบบนี้อ่ะ
ใช่
เอาก็ต้องลองไป ต้องร้องหุยทำไมมันไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอะอุ้ยแย่จังเนี่ย
โอ้โหมีหน้าสโนไวท์อยู่
สั่งของออนไลน์ก็แบบเนี้ยเราไม่ได้เห็นก่อนเนอะเขาจะส่งอะไรมาให้เราเราก็ไม่รู้อะ
ค่ะ โถอาชาหนูใช้นี้ไปแล้วกันนะโอเคไหมคะไม่ใช่แบบนี้
ไม่เห็นจะเหมือนในรูปเลยอะ ไม่ใช่แบบนี้หรอเอาไปก่อนเลยไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
นัชชาตามแม่ไปเร็วไปไปอ่ะเอานัชชา
เอาเอาเอานาชาไปด้วยสิ เอาตามแม่ไปเร็วโอ้พี่สาเบื่อเลยเอาพี่สาไม่เอาหม้อหุงข้าวไปด้วยโอ้ย
ตามแม่ไป อ่ะ เอาเราเล่นแล้วกันค่ะ
เขาคงไม่อยากจะได้อะ
โหเคมูลขาจะทำยังไงดีคะเนี่ยนัชชาร้องไห้ไปแล้วพี่สาก็งอนไปแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิก็มันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอ่ะโอ้ยมันไม่ตรงปกอ่ะก็อย่างนี้แหละของออนไลน์ก็ต้องทำใจแต่ส่วนใหญ่มันก็ได้ตามที่สั่งนั่นแหละอ่ะอันนี้ละกัน
เฮ้ย เยอะเลยค่ะ ค่ะ อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อย ค่ะเอามาดู
แม่สั่งมาอันนี้นี่จากร้านนี้เป็น
คิวโพสเกต
คิว Posket ใช่ไหมเขาบอกของจริงเขาเขียนไว้เลยของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แม่สั่งเรื่องดาบพิฆาตอสูรมา
จริงเหรอคะ อืมค่ะไหนดูสิคะ
ดูสิอ่ะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยได้จริงด้วย
จับเบาๆจับเบาๆเดี๋ยวกล่องยับเห็นไหมนี่
โอ้กิยูกับเนซึโกะ
ใช่ถ้ากล่องแบบนี้เนี่ยนะเออของแท้แน่นอนหูเห็นไหม
ของแท้แน่นอน ค่ะ อ่าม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 า
สั่งก็ต้องประสบความสำเร็จบ้างอะแกะดูเลยดีกว่าเฮ้
ว้า
เดี๋ยวนะ
ว
เฮ้
แค่มูลค่ะ
เดี๋ยวนะทำไมตัว
มีแต่ตัวไม่มีหัว
เนซึโกะมีแต่หัวไม่มีตัวน้องพิมอุ้ยไม่รู้อ่ะ
นั่นไง เอาแล้ว เอาแล้ว
ทำไงอะน้องพิม
ฮะเด็กจิ๋วรู้แป๊บนึงค่ะเคมูลแป๊บนึงนะคะนี่ไงคะเอามารวมร่างกัน
โอเค หา
หัวเป็นเนซึโกะตัวเป็นกิยูนี่ไงคะเคมูลเป็นไงเคมูลสั่งมา
โอ้ยน้องพิมนี่มันเป็นอสูรแล้วมั้งเนี่ยรวมร่างกันขนาดเนี้ย
เฮ้ยเคมูลเด็กจิ๋วว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะนี่นะคะเคมูลไหนบอกว่าของแท้แน่นอน
มันจะสวยได้ยังไงแม่สั่งมาแพงมากเลยนะของแท้แต่มาไม่ครบหรอโหย
ไง แม้เคมูลโดนเขาหลอกแล้วค่ะ
เซ็งมากเลยเนี่ย
อ่ะเคมูลเคมูลพอเถอะค่ะเอามาดูของเด็กจิ๋วบ้างอะไรกล่องมันที่เขียนชื่อเด็กจิ๋วคะ
อืม เออ ของหนูสั่งอะไรมาคะไหน
อ่ะเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อันเนี้ยเหรอ
มันคือเยลลี่ลูกตาค่ะ
เยลลี่ลูกตาเหรอ
ใช่ค่ะเป็นแบบของแท้เลยนะคะ
แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของแท้เยลลี่ลูกตานะมันมีของเทียมที่เขากวาดล้างกันอยู่อ่ะ
แคมูลค่ะถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยมันจะต้องเขียนว่าโทรลี่ถูกไหมคะแล้วมันก็จะมีปวกอย่างนี้แกะออกมาโหนุ่ม
อ๋อใช่ใช่ มีเปลือกไม่ใช่มีปวก
ขอโทษค่ะปวกที่กินไม้หมดเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็มันจะนุ่มนุ่มนุ่มเลยค่ะแล้วข้างในก็จะมีไส้ออกเปรี้ยวๆค่ะ
หรอ
มันจะอร่อยมากค่ะ
อ่ะนี่ไงมาละ
อันไหนดูสิอ่ะดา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 
ไหน ไหนที่เปลือกมีเขียนว่าโทลี่ไหน
อันนี้อาจจะมีอาจจะ
ไม่มีเลยนี่แล้วมีตาสองข้างเลยมันผิดนี่แม่จำได้ที่เราเคยกินกันน่ะมันจะต้องมีข้างเดียวแล้วเขียนว่าโทลี่หน้าตาปลอมมากเลยดูสิ
เออเดี๋ยวลองแกะมาดูข้างในสิคะมันก็จะต้องมีสีฟ้า
เพราะว่า แม่จำได้ถ้าของจริงนะมันจะแกะปึ๊ดออกเลยนี่มันแบบ
โอ้
โอ้โหตายละเอาไปเลยค่ะ
เอาแกะออกสิคะ เอ๊นี่ไงเฮ้ยนุ่มแต่ลูกกระตา
นี่ ตามันอยู่นี่ค่ะ ตามันอยู่นี่ค่ะ
ไม่ใช่เผือกฮะ
ตลกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแคมุนกินพีชอะค่ะ
ของเทียมชัวร์ๆแล้วนี่ซื้อมาในราคาของแท้ใช่ไหมใช่ไหมคะ
ลองชิมดูค่ะ ใช่ค่ะสองลูกหนึ่งร้อย
โดนหลอกโอ้โห
อาจจะอร่อยก็ได้ค่ะ
มันจะอร่อยได้ไง เห็นไหมของเทียมของเทียม
ไส้หวานเจี๊ยบเลยค่ะไม่เปรี้ยวค่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคมาดูลูกนี้ค่ะ
ผิดพุ่งผิดพลาดอะไรเดี๋ยวมันไม่ใช่หรอกมีตาสองฝั่งเออคือว่าเนี่ยแยกฝั่งอีกต่างหากทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ประกบกันเชียว
จืดเลย มันอาจจะอร่อยก็ได้ค่ะแคมูล
เออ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 เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์แม่ว่าอย่ากินเลยนะแม่ว่ามันยิ่งกว่ายางรถยนต์อีก
กินไม่ได้อะค่ะ
เก็บไปเถอะเก็บไปเถอะ
โดนหลอก พอๆกันในสุโกะร่างกิยูเลยค่ะ
ดูของป้าไหมของป้า
ของ
นะของป้า
อะของป๊าสั่งอะไร
ของป้า
ฮะป้าสั่งอะไรคะ
มาโอ้ยนี่ไงของป๊ากล่องใหญ่มากป๊าสั่งอะไรมา
เลนส์ตัวใหม่ค่ะ
ฮะ
เล่น
ตัวนี้แสนสอง
ฮะ
ว่าอะ
แสนสองฮะ
เดี๋ยวทำไมมันเบาจังเลยอะคะ
โอ้นั่นน่ะสิอุ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแตกเลนส์แคนนอนน่ะเหรอ
ขอโทษค่ะ
อืมไว้ถ่ายงานไว้ถ่ายงาน
ป๊า ไว้ถ่ายงานอ๋อโอเคโอเคอ่ะ
นะคะ
อุ้ยนี่ไงอุ้ยเบาๆไปนะเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันเจ๊ง
โอ้ เออมีน้ำหนักค่ะมีน้ำหนัก
มีน้ำหนักอ่ะอ่ะโอเคอ่ะเลนส์ป๊าป๊า
โอ้ย
อ่าแท้แน่นอนอันนี้
ไหนไหนไหนโอ้โหดูกล่องสิ Canon อาร์ เอฟ สิบห้าสามห้าโอ้
ค่ะ
เปิดเบาๆเปิดเบา
เฮ้ยเอ๊ะป๊า
แคมูลดูสิคะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าหยุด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 พิมพ์ทำไมทำอย่างนี้อะคะ
ขอโทษค่ะ
ๆเลนป้า
พิมพ์ทำไมทำอย่างนี้
มันเบายังกองเลยแคมูล
ป๊าแล้วทำไมเลนส์ป๊ามันถึงหุ้มพลาสติกแบบนี้มา
เฮ้ย
เบาหยองกองเลย
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ป๊า
เป็นพลาสติกค่ะแคมูล
เย็นเลนส์ป๊ายี่ห้ออะไร
แคนนอน
แคนเนียม
แสนสอง
ป๊าป๊าสั่งอะไรมา
แต่แกมันนี้เผื่อจะใช้ได้ครับมึง
ป๊ากันไกลมาสิเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ มันคือแก้วน้ำค่ะลูก
อ๋อแก้วน้ำแสนสอง
แก้วน้ำ
รูปเลนส์ป๊า
โดนหลอกแล้วว่ะ
ป๊าถามจริงมาซื้อด้วยราคาแสนสองหรอแสนสองหรอ
แสนสองจริงเหรอคะ
ไม่มันเซลล์
เหลือเท่าไหร่
พันสอง
อ๋อ
เออโอ้โหตัดศูนย์เรื่องหลายตัวเออแต่ว่าพันสองแก้วน้ำก็ไม่ไม่ได้อยู่ดีนะป๊า
เออ เออนั่นสิคะ
มีหน้าถึงลดราคาถูกมาก
โอ้ เอ้
กองแกงป่าป้าป้าดูยังไงคะป้าดูไม่เป็นเหรอคะมันลดลงมาเหลือแค่พันสองไม่ได้ค่ะ
ย อะ แม่ แม่ว่าพันสองที่ป๊าซื้ออ่ะคือได้แต่กล่องอ่ะกล่องเนี่ยดูเหมือนของจริงสุดละแก้วไม่ใช่เลยป๊า
เออนั่นสิคะอ๋อเราเอาไปขายต่อให้คนอื่น
เอากล่องไปขายเหรอไม่ไหวละ
ขายออนไลน์เขาไม่ได้ดูของจริงค่ะ
เอาอย่างอื่นบ้างดีกว่าดูมาดูของแม่ดีกว่าอันเนี้ยของแท้แน่นอนเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรคะ
เพราะว่าสั่งมาจากห้างเนี่ยมันไม่มีทางปลอมหรอกดูขวดมันก็รู้ว่ามันจริงหรือปลอมใช่ป่ะ
ให้ขายว่ามันเป็นยังไง ใช่ค่ะ
นี่ไง eye cream นี่ eye cream ของแม่ eye cream เห็นไหมนี่
ขอลองเปิดได้ไหมคะ
กี่บาทครับ
อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมัน สามพัน แต่ว่าเขาลดเขาบอกว่าเซลล์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ พันห้าร้อย
อุ้ยดีค่ะเขาลดเยอะเหมือนกัน
อ่าลองเปิดดูดีดีๆนะเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกดีๆดีๆเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
นี่ไงมันมีฝา
ป้า
ไม่มีครีมอยู่ค่ะ
ผมมาซื้อเท่าไหร่นะ
พันห้า
พอกันเลยแพงกว่าป้าอีก
เออยิ่งกว่าของป้าค่ะป้าแค่พันสองที่ถูก
ไหนข้างในมีอะไรมัน
ไม่มี
มันซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไข่มุนค่ะ
ไม่มีเลยใช่อ่ะ
โอ้หรือว่าที่เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวครีมนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขวดนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่ขวดนี้
เขาขายแต่ขวดเหรอ
อืม
เออ
เออมีอะไรอีกไหมขมูลแก้ตัวไหม
ไม่ดีอ๋อมีเครื่องสำอางอีกอันหนึ่งเครื่องสำอาง
อันนี้แหละคะ
เครื่องสำอาง
เออมาร์กหน้าของแม่อันเนี้ยใช่
อ๋อมาร์กหน้ามาร์กหน้า
มาร์กหน้าคงไม่ปลอมแล้วล่ะไม่รู้จะปลอมยังไง
เออแค่มาร์กหน้ามันจะไปปลอมได้ไงอ่ะใช่ป่ะ
มันปลอมได้ค่ะ
เดี๋ยวนะมาร์กหน้าติดได้ครึ่งหน้ามั้งควรของ
ผิดไซส์
ค่ะ
เด็ก
มั้ง
นั่นสิคะ
ของเด็กเหรอเออ
อืมอืม
ของเด็กก็ไม่ได้อยู่ดีได้แค่หน้าผากอ่ะ
เออเดี๋ยวค่ะมุนพื้นผิวมันก็ไม่ใช่แล้วค่ะ
ของอะไรอ่ะ
มันเหมือนเขาผ้าของแท้งอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
รู้ละ ของหมาเหรอของหมา
ฮะ แค่มุนค่ะทำไมของที่ซื้อมาสั่งมาวันนี้มันถึงแบบ
ผิดพลาดไปหมดเลยอ่ะดูสิ
เละขนาดนี้ หมดแล้วหมดแล้ว
ยังยังยังมีอีกซองนึงน่ะนะดูหยิบมาดูซิของใครคะไม่รู้อ่ะลูกแม่ก็ไม่อยากจะแกะแล้วเนี่ย
ค่ะ อะไรคะ คะอะไรคะ
เด็กจิ๋วอ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้วมันเป็นชุดชุดลายดอกอ่ะเอาไว้ให้น้องพิมพ์อ่ะใส่นี่ไง
ชุดอะไรคะ อะไรหนูแกะ นะคะอุ้ยสวยมากสวยมากค่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ
ที่ที่ปาช่วยกับแม่เลือกวัน
้
ค่ะ
ก่อนว่าเออชุดนี้สวยมากเลยเนอะอ่า
เวลาไปเที่ยวใส่ไป
ใช่ค่ะแกะเลยนะคะ
อ่าอ่าแกะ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 มาแกะมาอันมันชุดอะมันต้องไม่ผิดพลาดแล้วล่ะเอ๊ะเออเดี๋ยวนะสีทำไมมันซีดกว่าในนี้ตั้งเยอะอะ
สวยมากเลยไม่อยากได้อะค่ะ
สีเส้นไม่เป็นไร
แค่นี้ค่ะ
เอ๊ะ
ไหนดูสิคะ
พิมพ์เออ
เฮ้
เฮ้
ย
ยนี่มันรูปร่างอะไรเนี่ยกว้างเป็น
นี่ขาเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะพิมพ์ยืนสินี่มันแขน
ฮะ
โอ้โห
เออเอวเดี๋ยวนะ
สั้น ดูนะคะสั้น
คือเอวมาอยู่ตรงนมไม่ได้มันถูกมากเลยอ่ะ
ลองใส่ค่ะ
อ่ะลองใส่ดูเท่าไหร่คะ
แคมูล
ฮะหนึ่งร้อยบาทโอ้ไม่น่าพิมเปลี่ยนสัตว์ยางหน่อยมาดูสิลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าเห็นไหมป้า
ถ่ายถ่ายรูปได้ไหมล่ะคะ
ดูดิ นี่นี่ตะเข็บข้างในมันก็ปิ้นออกมาได้ลุยตัวตัว
ขอบอกว่า
อกกว้างไปไหม
อกกว้างมาก
ขอบอกว่ารูดซิปไม่ได้ด้วยค่ะ
เออคือว่าเออมันโอ้โหเศร้าจังเลยอ่ะ
แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้เสียแพงมากเสียหนึ่งร้อย
ไม่ วันนี้ทั้งหมดที่ส่งมามันเฟลหมดเลยอ่ะ
ไม่แพง เฟลหมดเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะระวังนะคะ
ระวังเลยค่ะ
จะสั่งของออนไลน์จะโดนหลอกแบบนี้